คนโสดจะวางแผนประกันสุขภาพยังไงดี คลิปนี้สำหรับคนโสดที่ยังไม่เคยมีประกันเลยนะคะพามาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าจะซื้อประกันสุขภาพสักหนึ่งเล่มมันจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนของสัญญาหลักที่คุ้มครองชีวิต แล้วก็ส่วนของสัญญาเพิ่มเติมที่คุ้มครองสุขภาพ ทีนี้จะเลือกแบบไหนก็มาทำความเข้าใจชีวิตตัวเองก่อนนะคะ ถ้าสมมติคนโสดส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ไม่มีภาระไม่มีลูกไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าโจทย์ชีวิตเป็นแบบนี้นะคะนายจะแนะนำสัญญาหลักที่เป็นตัวทุนชีวิตเริ่มต้นพอ ทีนี้มาดูในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมที่คุ้มครองในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็จะมีออกเป็นหลายแบบอีก มีทั้งซื้อเป็นวงเงินค่ารักษาพยาบาล เวลาเราเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ ประกันจะจ่ายค่ารักษาให้ แบบที่ สอง ก็เป็นวงเงินคุ้มครองโรคร้ายแรง กรณีที่ตรวจเจอโรคร้ายก็รับเงินก้อน แบบที่ สาม ก็ซื้อเป็นค่าชดเชย กรณีที่เจ็บป่วยนอน admit โรงพยาบาลก็ได้ค่าชดเชยประมาณนี้นะคะ จะเลือกยังไงดีนะคะ ถ้าสมมติว่าเรางบถึงซื้อไปให้หมดมันก็คือจบถูกไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ บางคนก็คือมีงบจำกัด พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะ มันก็ต้องมาดูหลายอย่าง อย่างเช่น งานที่เราทำเป็นแบบไหน สวัสดิการที่เรามีมีอะไรอยู่แล้วบ้าง แล้วอะไรที่เราซีเรียสแล้วเรายังขาด แล้วอยากจะซื้อเสริมเข้าไปอีกบ้าง ถ้าเริ่มต้นด้วยงบน้อยจริงๆนะคะ หลักพันต่อปีก็แนะนำเป็นประกันโรคร้ายแรงก่อน ส่วนถ้ามีงบขยับขึ้นมาก็ซื้อเป็นวงเงินค่ารักษาค่ะ ถ้าขยับได้อีกนะคะ ก็ซื้อเป็นวงเงินค่ารักษาบวกกับความคุ้มครองโรคร้ายแรง และถ้ามีงบเหลือนะคะ ก็ซื้อเป็นค่าชดเชยเพิ่มเข้าไปค่ะ key ของคนโสดก็คือการที่เราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวงเงินความคุ้มครองนะคะ เราก็ไม่ต้องเน้นปกป้องให้ใครไง แต่เราเน้นวงเงินปกป้องให้กับตัวเอง วงเงินค่ารักษาพยาบาลกับวงเงินโรคร้ายแรง เน้นได้ก็คือเน้นไว้เลยนะคะ ใส่ไปเลย ก็มาชวนคุยกันประมาณนี้นะคะ ใครที่กลัวลืมก็กด save คลิปนี้ไว้ได้ แล้วก็ repost ไปให้เพื่อนแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ